งานในครั้งนี้คือ Thailand Synergy เพื่อ SME ไทย
โครงการความร่วมมือ ขับเคลื่อนนวัตกรรมสำหรับประเทศ ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากเดิม หก องค์กร เพิ่มเป็น สิบเอ็ด องค์กร
นี่คือสิ่งที่ คนไทยเรา มาเข้าสู่ยุค เอ อี ซี แล้ว เราก็คงต้องมาผนึกกำลังกัน เพื่อที่จะทำให้ SME และก็ Super โอ ท็อป ให้เจริญเติบโตแข็งแรง และ ร่ำรวย
โครงการนี้ไม่ได้สิ้นสุดลงที่การประกวด หรือการได้รับรางวัล แต่ผู้ประกอบการยังได้รับการดูแล การแนะนำ การให้คำปรึกษา และการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจาก สิบเอ็ด องค์กรคู่ความร่วมมือ ทำให้ธุรกิจของผู้ประกอบการ SME เกิดความยั่งยืน และมีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตออกสู่ตลาดตลอดเวลา รางวัลสุดยอดนวัตกรรม Seven Innovation Award แบ่งเป็น สอง ประเภทคือ รางวัลนวัตกรรมประเภทที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจหรือธุรกิจ สิบ รางวัล รางวัลนวัตกรรมประเภทที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน สิบ รางวัล
สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติหรือพกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ผักอัดเม็ดไบโอเวกี้โดยบริษัทเชียงใหม่ไบโอเวกี้จำกัดค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่อาหารเสริมที่ออกฤทธิ์เป็นยาและวัคซีนสำหรับพืชออมสินโดยบริษัท Green Innovative Biotechnology จำกัดค่ะ แป้งเด็กไลฟ์แคร์โดยบริษัท Nature Care จำกัดค่ะ ครีมพิษผึ้งฟูจิสำหรับผิวหน้าโดยบริษัทฟูจิครีม ดอท คอม จำกัดค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ แป้งผงหอมศรีจันทร์โดยบริษัทศรีจันทร์สหโอสถจำกัดค่ะ
คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SME ของเราเนี่ยมีความสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือที่เรียกว่านวัตกรรม แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งแสดงให้เห็นว่า ในปัจจุบันนี้นี่มีการร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนอย่างดียิ่ง ถึงได้ทำให้ภาค SME ของเราเนี่ยได้มีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
เราจะมีการเสวนากันถึงสองช่วงด้วยกันนะคะ
ธุรกิจธรรมดาเนี่ยถ้าเราใส่นวัตกรรมเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมูลค่าเพิ่มจะสูงขึ้น สินค้าก็จะดีขึ้นนะครับ
การที่มีนวัตกรรมเนี่ยค่ะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจนะคะ
สงครามในการต่อสู้แย่งชิงตลาดโลกจริงๆแล้วก็คือเป็นสงครามในการสร้างนวัตกรรมใหม่ให้กับสินค้าแล้วก็บริการนั่นเองนะคะ
ในส่วนของสภาหอการค้าเนี่ยเราจริงๆแล้วเราเรามองเรื่อง innovation กับเรื่อง เอส เอ็ม อี มันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราก็คิดว่าเป็นจุดที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศชาติได้นะครับ
ในส่วนของนวัตกรรมเนี่ยทางทางธนาคารหลายธนาคารเองที่เป็นสมาชิกก็มีส่วนร่วมอยู่นะครับ
รางวัล Seven Innovation Awards เนี่ยเป็นรางวัลที่มีความครบถ้วนนะครับ ในตัวนะครับดูจากตัวแทน สิบเอ็ด องค์กรที่เข้ามาร่วมนะครับ
ยี่สิบสี่ Shopping ซึ่งเกิดขึ้นมาจาก Seven Catalog และเกิดมาจากแนวคิดที่เราจะช่วยผลักดัน เอส เอ็ม อี ให้เข้ามาสู่ในเวทีของตลาดที่เป็นช่องทางใหญ่
ยุทธศาสตร์หนึ่งของสภาอุตสาหกรรมในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยก็คือมีเรื่องนวัตกรรมเป็นตัวชูโรงอยู่แล้วนะคะ
เราเองก็พยายามจะเชื่อมโยงหน่วยงานพันธมิตรต่างๆนะคะในการที่จะต่อยอดทำให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตขึ้นได้นะคะ
Business Pro เนี่ยนะครับก็เหมือนกันจะเป็นฮับในการที่จะชี้ว่าท่านวันถ้าเกิดท่านทำแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องไปหาใครบ้างในประเทศไทยนะครับเพราะไม่งั้น เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยเท่าที่เราทำข้อมูลมานะครับมีประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่รับบริการของภาครัฐอยู่
เราไม่ทำเรื่อง Copy อยู่แล้วแต่เราใส่ ซี แอนด์ ดี เข้าไปนะครับท่านไปพัฒนาตัวนวัตกรรมในพื้นที่อื่นให้มาเข้ากับบริบทในพื้นที่ของท่านนะครับมันก็ยังมีช่องทางให้ท่านขยายธุรกิจเข้าไป
ท่านจะได้เห็นว่าบนเวทีนี้ อุดมไปด้วยผู้ที่มากทั้งประสบการณ์ความสามารถ ซึ่งจะมาแชร์กับเราในวันนี้ว่า ท่านเหล่านี้ทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จนะครับในเวทีนวัตกรรม
เราต้องทำให้มันตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วยนะครับ
Vision ของบริษัทว่าเราตั้งใจที่อยากจะเป็นบริษัทชั้นนำนะครับที่ใช้นวัตกรรมนะฮะทางด้านอาหารและก็เครื่องดื่ม
เริ่มคุยกับทางสวทช สกวในการปลูกพริกพิโรธ ก็คือพริกพันธุ์ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ ไบโอเวกกี้นะครับก็เลยอยากจะขอเชิญชวนให้ บรรดา เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ย เข้ามาร่วมกันประกวดนะครับ
ขอบคุณ Seven Innovation Award นะครับวันนี้ทำให้บริษัทกิฟของเราเนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆนะครับสามารถที่จะยืนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องๆต่อไป
คิดว่ารางวัลนี้จะเป็นอีกเวทีหนึ่งค่ะที่ทำให้บริษัทมีโอกาสในการ เปิดตัวเองเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ
ก็ดีใจมากเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายของเรามากก็รู้สึกว่า หายเหนื่อยครับกับการทำงานหนักที่ผ่านมาตลอดทั้งปีครับ ทุกท่านที่ มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีผลงานอยู่ในมือเนี่ยอย่าพลาดนะครับที่จะมาร่วมโครงการนี้กับทาง ซี พี All ครับ